สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Genshin Impact Video ครับผม และในวันนี้เรามาต่อกันกับวิดีโอ Build Set Endgame นะครับตัวละครที่ผมเลือกมาแนะนำให้เพื่อนๆในวันนี้ก็คือ Fischl นั่นเองนะครับ Fischl เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราน่าจะได้กันมาตั้งแต่ช่วงแรกต้นเกมเลยนะครับซึ่งถ้าพูดถึงตำแหน่งและ role ของน้องแล้วเนี่ยน้องจะมี role เป็น Support DPS ที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือเราจะเน้นในการใช้ท่าปล่อยนกของเขานะครับหรือว่า Oz นั่นเอง Oz เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ Fischl เก่งมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถ build up ให้เขาสามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลาที่เราอยู่ใน field เลยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง MattMass นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิป Genshin Impact เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับทาง YouTube จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนั่นเอง ตัวค่า status ของน้องตอนนี้นะครับของผมอัพมาที่เลเวลแปดสิบนะครับจะมี Max เอช พี มาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับมี Attack อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด มี Elemental Mastery มาที่ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมอัพตัวละครของผมเนี่ยมาไว้แค่ แปดสิบ นะครับไม่ได้มีตัวไหนที่อัพไปถึงเลเวลเก้าสิบ เลยเพราะว่าผมมองว่าตอนนี้คอนเทนต์เนี่ยในเกมมันแค่แบบเราไม่ต้องการตัวเลเวลเก้าสิบเราก็ผ่านได้นะครับไม่มีคอนเทนต์ไหนที่ require ว่าจำเป็นจะต้องอัพไปถึง เก้าสิบ นะครับมียากสุดก็ทาง Abyss แต่ทาง Abyss เนี่ยก็เราก็สามารถใช้ตัวเลเวลแปดสิบ ผ่านมาได้เช่นกันนะครับซึ่งวิธีการ build Fischl เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถ build ได้หลายแบบเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ผมจะนำมาฝากกันก็คือจะเป็นเรื่องในการเน้นทางฝั่ง Attack ของเขานะครับกับ crit ของเขาซึ่งตัวอาวุธที่ผมมองว่าเหมาะสมกับเขาที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือตัวของ Stringless ครับผมผมมีอยู่นะแต่นี้ผมไม่ได้อัพขึ้นมานะครับ Stringless เนี่ยมันจะมีค่า status รองเป็น Elemental Mastery นะครับจะทำให้ Fischl เนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาธาตุได้แรงขึ้นนั่นเองทั้งพวก Overload แล้วก็ชาร์จไฟฟ้านะครับหลักๆที่เขาสามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนำไฟฟ้านั่นเองส่วนทางฝั่งของสกิลของธนูตัวนี้นะครับก็มีผลดีกับเขาเช่นกันเพราะว่ามันจะเพิ่มนะครับ Elemental Skill กับ Elemental Burst Damage นะครับอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ขัดหนึ่งนะครับก็คือมันจะไปเพิ่ม damage ของออสของเรานั่นเองเพราะเราจะเน้นในการใช้ออสอยู่แล้วนะครับแต่ตัวธนูนี้เนี่ยผมได้มาทีหลังนะครับตอนแรกผมใช้เป็น Rust อยู่ Rust ของผมเนี่ยขัดมาที่เลเวลสองแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ยิงปกติหรอก Rust เนี่ยมันจะไปเพิ่มความแรงให้กับการยิงปกติอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีค่า status รองเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี Rust นะครับผมแนะนำว่าใช้เป็น Stingless น่าจะดีที่สุดนะครับสำหรับ Fischl ต่อมาเรื่องของ Set Artifact ของเขานะครับจริงๆแล้วเราสามารถใส่ได้หลายรูปแบบมากเลย Set Artifact ของ Fischl เนี่ยแต่หลักๆเลยผมแนะนำว่าให้เราใส่เป็น Electro Damage Bonus เอาไว้ด้วยนะครับสองชิ้นก็คือ Set Thundering Fury นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมใส่ไว้สามชิ้นเพราะว่ามันติดค่า status ที่ค่อนข้างดีมานะครับและอีกสองเซตที่ผมเลือกใส่ก็คือเป็นเซต Wanderer Troupe นั่นเองนะครับจะเพิ่ม Elemental Mastery ให้เราอีกประมาณ แปดสิบ ครับผมซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใส่เป็น สี่ Thundering Fury ก็ได้นะครับเพราะว่า Build Set สี่เนี่ยมันจะเพิ่มความแรงให้กับการทำปฏิกิริยาพวกที่เกี่ยวกับสายฟ้านะครับชาร์จไฟฟ้า Superconduct นะครับแล้วก็ Overload อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมลองทดสอบดูแล้วนะครับการที่เราใส่ สี่ Thundering Fury กับใส่เป็น สอง Thundering Fury แล้วก็ สอง Wanderer Troupe เนี่ย damage ของการ Overload กับการชาร์จไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะออกมาพอๆกันนะครับก็คือใกล้เคียงกันมากเลยของผมทำได้อยู่ประมาณ สามพัน นะครับสำหรับ Overload เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองมาดูตรงค่า status ของเขานะครับมันจะบอกว่ามันจะเพิ่มพวก Overload เนี่ยประมาณ แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเราไปถอดออกมันก็จะเพิ่มประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ก็คือมันจะเพิ่มมาอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราใส่ Set Thundering Fury สี่เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ก็คือ damage มันจะใกล้ๆกันผมเลยเลือกใส่เป็นอันนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้มีเซต Thundering Fury ที่แบบติดค่า status ดีมานะครับหรือไม่ในอีกกรณีหนึ่งนะครับเราสามารถเลือกใส่เป็นตัว Gladiator ก็ได้เช่นกันนะครับเป็นสอง Gladiator แล้วก็เป็นสอง Thundering Fury นะครับเพิ่ม Attack ขึ้นไปอีกแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเซต Gladiator ที่หน้าตาดีหน่อยโอเคเรามาดูตัว status คร่าวๆของแต่ละชิ้นกันที่ส่วนแรกนะครับก็คือดอกไม้นั่นเองนะครับดอกไม้เนี่ยมันจะเป็น เอช พี อยู่แล้วนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าค่า status ที่ผมกดออกมาได้เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับก็คือจะติด crit damage มา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับติด crit rate มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆอัพ crit rate ของ Fischl เนี่ยให้เกิน สี่สิบ จะดีมากนะครับถ้าสามารถทำได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ส่วน crit damage เนี่ยก็แล้วแต่เลยมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับแต่ของผมจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ซึ่งดอกไม้อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นดอกไม้ที่ดีที่สุดของผมและติดค่าความชำนาญธาตุติด Attack นะครับแล้วก็ติด crit damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงติด crit rate อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับต่อมาชิ้นที่สองก็คือดอกไม้นั่นเองนะครับก็เช่นกันดอกไม้อันนี้เนี่ยติด Defense มาถึงสองอันตอนแรกว่าจะไม่อัพต่อแล้วกดไปกดมานะครับได้ crit rate กับ crit damage ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเลือกใช้เป็นอันนี้มาเลยจะมี crit rate อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ crit damage อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนชิ้นที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของนาฬิกานะครับนาฬิกาผมแนะนำว่าให้ใส่เป็น Attack นะครับจริงๆเราสามารถไปใส่เป็น Elemental Mastery ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่า damage ของเขามันออกมาเป็นสายฟ้าค่อนข้างเยอะกว่านะครับก็คือเพราะว่ามันจะไปสเกลเรื่องของสกิลของเขาด้วยนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆมีออสมาถึงเลเวลหกแล้วเนี่ยตัวของออสเขาจะยิง damage เพิ่มเติมออกมาเวลาเราโจมตีปกตินะครับอันนั้นจะคิดมาจากค่า Attack ของ Fischl นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้หาตัวนาฬิกาที่เป็น Attack จะดีที่สุดนะครับอันนี้จะติด crit damage มาด้วยนะครับถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Elementary มาที่ ยี่สิบสาม นะครับต่อมาก็คือตรงฝั่งของ Artifact ถ้วยนะครับ Artifact ถ้วยก็แน่นอนนะครับผมแนะนำว่าให้เราใส่เป็น Electro Bonus Damage เท่านั้นเลยนะครับยกเว้นว่ากรณีเดียวที่เราจะเล่น Fischl เป็นสาย Main DPS นะครับผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนจาก Artifact ธาตุสายฟ้า Bonus Electro Damage ไปเป็น Artifact แบบ Physical Damage แทนนะครับก็จริงๆเปลี่ยนแค่ชิ้นเดียวเลยนะครับที่เหลือเนี่ยใส่เหมือนเดิมก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้เราไปเล่นเป็นสาย Physical Damage เนี่ย Damage ของเราครึ่งหนึ่งมันก็ยังอยู่ที่ Oz อยู่ดีนะครับเพราะว่าเราก็ปล่อย Oz ออกมาช่วยยิงตลอดเวลาอยู่แล้วต่อให้เราเอาตัว Fischl มายิงอยู่ด้วยเนี่ย Oz ก็ยังช่วยยิงได้แรงนะครับเพราะฉะนั้นเซต Artifact เนี่ยใส่เซตเดิมก็ได้นะครับ Thundering Fury เปลี่ยนแค่ Artifact ถ้วยที่เป็นตัว Physical Damage เข้ามานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นสาย Full Sup เลยเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น Electro Bonus Damage จะดีที่สุดเลยครับผมอันนี้จะได้มาอีก สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นส่วนที่ผมยังไม่มีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเลือกใส่เป็น Attack เอาไว้ก่อนยังอัพไม่เต็มด้วยเพราะว่าผมกำลังมองหา Artifact ที่ติด Crit Rate อยู่นะครับถ้าติด Crit Rate หรือว่า Crit Damage ได้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับทางฝั่งของหมวกนะครับหรือไม่ก็ในกรณีที่เพื่อนๆมี Artifact ที่ดีอยู่แล้วนะครับเป็น Crit Damage เพื่อนๆอาจจะใส่เป็น Crit Damage ไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ใส่เซต Artifact แค่สองเซตก็พอแล้วนะครับเพราะว่าตรงฝั่งของ Crit Damage กับ Crit Rate เนี่ยมันน่าจะ Boost up Damage ได้มากกว่านะครับปกติถ้าผมเอาออกไปเล่นแล้วผมไม่ได้เน้นเป็นทีมที่ทำปฏิกิริยาธาตุผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นใส่ Artifact อันนี้นะครับจะเห็นว่าติด Crit Damage มาที่ หก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงมาก แล้วก็มี crit rate บวกมาอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวเซต Artifact ของผมเนี่ยก็จะเหลือแค่เซตสายฟ้าเซตเดียวนะครับ บวก Electro Bonus Damage เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจริงๆแบบนี้แรงกว่านะครับ เรามาดู status รวมของเขากัน ถ้าเราใส่แบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะมี crit rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมี crit damage สูงมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เลยนะครับ และมี Electro Bonus Damage มาที่ หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ คือ damage หลักๆของเขาก็จะมาจากการ crit นั่นแหละ ถ้ามี crit rate ก็ใส่ crit rate นะครับ มี crit damage ก็ใส่ crit damage ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆมีอันไหนเลยและอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของสกิลนะครับ สกิลเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆอัพออสให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ scale ตัว damage ของออสตรงนี้นะครับ damage ที่ออสยิงออกมาเนี่ยมันจะเพิ่มจากสกิลของเราตรงนี้นะครับ รวมไปถึง damage ตอนเรา summon ออกมาด้วยมันจะแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ของผมอัพมาที่เลเวลสิบเอ็ด จะได้ damage ของออสมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ตอนที่เราเรียกออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งความโหดของเขาเนี่ยอยู่ที่ ซี หก นะครับ Fischl เนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิด ซี หก ออกมาได้ตัวออสเนี่ยจะอยู่กับเราบวกเพิ่มอีก สอง วินะครับ ปกติเวลาเราเรียกออสออกมาเนี่ยเขาจะอยู่กับเรา สิบ วินาทีนะครับ แล้ว delay ของท่าออสมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาที ก็คือถ้าเราเรียกออสออกมาปุ๊บในกรณีที่เรามี ซี หก มันจะอยู่ สิบสอง วิใช่ไหมแล้วเราใช้ท่าไม้ตายอีกทีนึง เราใช้ท่าไม้ตายอีกทีปุ๊บออสก็อยู่กับเราไปต่ออีก สิบสอง วินะครับ เพราะฉะนั้นจะมีเวลาแค่ หนึ่ง วิเท่านั้นนะครับที่ออสจะไม่อยู่กับเราถ้าเรา manage การใช้ออสดีๆนะครับ ซึ่งท่าไม้ตายของ Fischl เนี่ยก็จะรีกลับมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถทำ Fischl ไว้ได้ ซี หก นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปช่วงแรกเลยก็คือมันจะ deal damage นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Attack ของ Fischl เป็น Electro Bonus Damage นะครับ ซึ่ง Damage ตรงนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือมันจะเป็น Electro Bonus Damage มันติด crit ด้วยนะครับ แล้วมันสเกลกับตัว Attack ของ Fischl นะครับ ซึ่งตัวนี้แหละเป็น Damage ที่ทำให้ Fischl เนี่ยมีพลังการซับที่มหาศาลเลยนะครับในกรณีที่เรามี ซี หก ซึ่งเอาจริงๆผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ทำ ซี หก ได้ไม่ยากนะครับ เขาแจกมาในช่วงแรกเพื่อนๆน่าจะมีกันตั้งแต่แรกเลยตัวนี้แจกตอนกิจกรรมอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังขายอยู่ในร้านด้วย ก่อนหน้านี้เขาก็มาในตัวกาชาของ อัลเบโดนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของทีม combination ของเขากันดีกว่านะครับ จริงๆแล้ว Fischl เนี่ยเขาเป็น support ระดับ S tier นะครับ ก็คือเขาสามารถไปกับทีมไหนก็ได้เลยนะครับ ไปกับทีมธาตุก็สามารถทำปฏิกิริยา overload ได้นะครับ ไปกับทีมโจมตีกายภาพก็ช่วยยิงเสริม damage ได้นะครับ แต่ผมมองว่าตัวที่ออกไปกับเขาแล้วมีประสิทธิภาพมากๆเลยก็คือตัวที่มีการโจมตีที่รวดเร็วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ของผมเนี่ยผมเล่นจงลีเป็น main DPS นะครับ ผมจะให้ตัว Fischl เนี่ยมาเป็นตัว boost up damage นะครับ เพราะว่าตอนนี้ damage ของจงลีเนี่ยก็ยังด้อยดอนะครับ ยังสู้ตัวอื่นไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ถูก buff เพิ่มมานะครับ ผมก็เลยให้ Fischl เนี่ยเขามาช่วย boost up damage ให้อีกนิดหน่อยนะครับ ใส่อีกหนึ่งตัวเข้าไปก็คือสิงชิวนะครับ สิงชิวก็จะมาคู่กับ Fischl นะครับทำให้เวลาเราตีปกติเนี่ยมีทั้งดาบลงมานะครับ มีทั้งออสยิงออกมา ก็จะได้ Electro Charge นั่นเองนะครับ หรือว่าชาร์จไฟฟ้า และอีกตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวของฝั่งตัว heal นั่นเองนะครับใช้เป็นเบนเน็ตก็ดีนะครับเพราะว่าเขาจะสามารถ boost up ให้กับเพื่อนๆในทีมทั้งทีมได้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเราใช้เป็นชิชี่นะครับชิชี่เขาก็สามารถไปทำปฏิกิริยากับ Fischl ได้นะครับนั่นก็คือนำไฟฟ้านั่นเองถ้าเรามีนำไฟฟ้าใช่ไหมมันก็จะทำให้ตัวจงลีของเราที่เป็น main DPS เนี่ยตีเป็น physical นะครับสามารถตีได้แรงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเวลาติดนำไฟฟ้ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยมี physical damage ลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัว heal ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือจีนนั่นเองนะครับจีนเนี่ยผมจะใส่เซตลมไว้ให้เขานะครับแล้วก็เวลาผมทำปฏิกิริยา swirl หรือว่ากระจายเนี่ยผมจะเน้นให้มันติดกับธาตุสายฟ้าของ Fischl นะครับออสของ Fischl เนี่ยจะยิงแรงขึ้นมากๆเลยโอเคเราลองมาดูตัว showcase ของน้องกันดีกว่านะครับถ้าเราบิวน้องมาประมาณนี้เนี่ยน้องจะโหดขนาดไหนนะครับใน showcase เนี่ยผมก็จะโชว์บิวทั้งสองแบบเลยนะครับทั้งแบบ Physical Damage รวมไปถึงแบบเป็นตัว sup full sup ด้วยโอเคเราไปดูกัน
Witness the power of Guhua.
I will have order. Solidify.
Shadow Raven, let night know my sword. Insubordination.
This opportunity is quite hard to come by. Well then, amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle. Poor timing. Not bad, not bad, not bad.
Swear by my sword.
You've got a trick or two.
On.
Solidify.
No use hiding back there.
Know my sword.
Huh. You've got some skills. My turn.
Oz revealed.
Gather.
I will have order.
By royal decree.
Stabilize.
Shadow Raven, let night fall.
Solidify.
Rain Cutter.
Rise.
Oz, reveal thy... I summon thee!
Die here.
Stabilize.
สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ บิ้วเซต เอนเกม ของตัวละครต่อไปนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ